想见想你，我无法入睡。我的想你，是你。
สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เราจะมาปิดเม็ดที่สิบเก้า ยี่สิบกันนะคะเพื่อนๆค่ะ นั่นก็คือเท่ากับว่าสองแผงนะคะ ได้ยินจ้ะปะ โอเค เท่ากับว่าสองแผงนะคะสองแผงนี้ก็เท่ากับว่าสองกล่องนะคะ เพราะว่ามันก็จะแผงละสิบเม็ดก็คือเท่ากับสองกล่อง นะคะ ปิดกันเลย
想见想你，我无法入睡。我的想你，是你能让我着迷。我的想。
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะคะ แล้วจะจะบอกว่ามันไม่ปวดหัวไม่วิงไม่เวียนนะคะ แต่ว่าจะหิวน้ำมีคอแห้งหิวน้ำนะคะ แล้วก็จะไม่ค่อยหิวอาหารค่ะเพื่อนๆค่ะ คือควบคุมความอยากนะคะ เรียบร้อยนะคะ พรุ่งนี้มาเปิดแผงใหม่กัน แต่จะบอกว่าขับถ่ายเป็นไขมันออกมาทุกวันแหละ จะไม่ผอมได้ไงเนาะ